สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องณประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็น ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวรวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลกบ่ว่าสิเป็นทั้งยุโรปและก็ทั้งอเมริกานะครับ พี่น้องครับก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆครับพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องที่ ประชาชนคนในสปป.ลาวนี่ ถูกห้ามพี่น้องครับ ห้ามเก็บไส้เดือนในสปป.ลาวอันนี้คือเป็นคำสั่ง จากเจ้าหน้าที่ในลาว ห้ามเก็บไส้เดือนเนี่ยคือสาเหตุเนี่ย กลัวว่าไส้เดือนนี่จะสูญพันธุ์ นะครับ คือไส้เดือนเนี่ยนะครับการที่ทำให้ไส้เดือนสูญพันธุ์และจะทำให้สภาพแวดล้อมในสปป.ลาวเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้นี่คือเป็นข้อห้ามที่แบบไร้สาระมากๆนะครับ เมื่อก่อนนะครับที่เป็นข่าวก็คือเรื่อง ประชาชนคนลาวเนี่ยไปเก็บหน่อไม้นะครับไปหาหน่อไม้ไปตัดหน่อไม้นะครับ ที่เอามากินทุกวันนะครับเอาหน่อไม้มาแกงตัดมาแกงตัดมาทำเป็นอาหาร ก็ถูกห้ามนะครับอาจจะทำให้อ่า อ่าต้นไม้ในสปป.ลาวนะครับสูญพันธุ์ อันนี้คือเป็นข้อห้ามในสปป.ลาวนะครับ ประชาชนคนในลาวก็ถูกไล่แล้วนะ นะครับห้ามเก็บหน่อไม้ จากที่เคยหาหน่อไม้โดยปกติทั่วไปไหนบอกว่าประเทศลาวมี ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ทำไมแค่ประชาชนไปเก็บหน่อไม้ไปหาไส้เดือนถึงขั้นต้องห้ามนะครับ อันนี้นี่คือ เป็นข้อห้ามที่ไร้สาระมากๆนะครับ ที่รัฐบาลเนี่ยให้สัมปทานเหมืองแร่ เหมืองทอง ให้กับต่างประเทศเข้าไปขุดค้นเนี่ยทำให้สภาพดินในสปป.ลาวเนี่ยบางทีหูรถแมคโครเป็นร้อยๆคัน นะครับรถสิบล้อเป็นร้อยๆคัน ขุดลงไปนะครับเป็นยี่สิบเมตรสามสิบเมตรนะครับบนภูเขาบนภูเบี้ยนะครับ ก็ไปขุดค้นจนหมดนะครับอันนี้นี่คือไม่กลัวว่าสภาพแวดล้อมจะทำให้ประเทศลาวเนี่ย นะครับอากาศมีการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ต้นไม้สิ่งแวดล้อมเสียหายอันนี้รัฐบาลไม่ได้คิดนะ นะครับ เจ้าหน้าที่ลาวสั่งตัดอย่างเดียว นะครับ ตัดไม้ส่งขายเวียดนามตั้งแต่นู่นขนตั้งแต่ตีสี่ ไปจนถึงบ่ายจนถึงเที่ยงก็ยังไม่หมด นะครับ ประชาชนก็เห็นนะครับ หลายปีที่ผ่านมาที่รัฐบาล ส่งไม้ขายเวียดนามส่งไม้ขายจีนตัดส่งตั้งแต่ตีสี่ตีสามรถสิบล้อเป็นห้าหกสิบคันต่อยาวนะครับ ประชาชน ไปหาหน่อไม้ไปเก็บไส้เดือนห้าม จะทำให้ไส้เดือนสูญพันธุ์นะครับไส้เดือนมันไม่สูญพันธุ์หรอกครับ ไส้เดือนในสปป.ลาวนะครับผมว่าเนี่ยประมาณ อ่าร้อยรถสิบล้อก็ไม่หมดหรอกครับ ไส้เดือนมันก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติทั่วไปในในดินที่มันอุดมสมบูรณ์นะครับมันก็มีไส้เดือนทั่วๆไปถ้าเกิดว่าพูดถึงพวกไส้เดือนเนี่ยเราก็หามาเนาะนะครับ เราก็หามาตั้งแต่เด็ก ใช่ไหมครับไปหาไส้เดือนมาใส่เบ็ดกบไปหาไส้เดือนมานั่นมานี่ครับปกติที่ประเทศไทยไส้เดือนก็เยอะแยะ คนไทยเนี่ยเขาเลี้ยงไส้เดือนด้วยซ้ำนะครับเลี้ยงไส้เดือนไว้ขายด้วยซ้ำ นะครับ เขาไม่ได้ห้ามนะ ไส้เดือนมันก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติหน่อไม้มันก็เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรจะต้องไปห้ามนะครับก็เรียกว่ารัฐบาลไม่มีอะไรทำ นะครับ รัฐบาลถ้ารัฐบาลสปป.ลาวนะถ้าไม่มีอะไรทำนะ ก็เลิกตัดไม้ ส่งขายจีนส่งขายเวียดนามนั่นคือจะถูกต้อง แล้วเลิกให้สัมปทานต่างชาตินะครับโดยเฉพาะเมืองทองไอ เหมืองทองนะครับเหมืองทองเซโปน ที่สวรรณเขตนะครับขุดค้นมากี่ปีแล้วครับ ทุกวันนี้ไม่รู้หมดหรือยังก็ไม่รู้นะฮะ คือบริษัทต่างประเทศก็ได้ก็ก็ได้มีส่วนร่วมเนี่ยเข้าไปขุดค้น ทั้งฝรั่ง ทั้งประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็ให้สัมปทาน หลายโครงการที่รัฐบาลทำนี้ถูกหมด นะครับประชาชนทำผิดหมด นะฮะ คือถ้าไม่มีอะไรทำจริงๆนะนะครับพยายามที่ไปปราบเรื่องการโกงการคอร์รัปชันในสปป.ลาวโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐนี่ซ่อโกง โดยเฉพาะรีดไถพี่น้องประชาชนคนลาวนักท่องเที่ยวนั่นคือจะดีกว่า นะครับอย่าเอาเรื่องที่แบบไร้สาระมาออกมาตรการแบบนี้นะครับห้ามเก็บไส้เดือนห้ามหาหน่อไม้ นะครับ แล้วพอประชาชนไม่หาไม่ทำมาหากินก็บอกว่าประชาชนขี้เกียจ ประเทศลาวมีทุกอย่าง แล้วอย่ามาบ่นว่าประเทศลาวไม่พัฒนาไม่เจริญนะครับ ประเทศลาวอุดมสมบูรณ์หากินได้ทุกอย่างอยากทำอะไรอยากทำอะไรได้หมดทุกอย่าง พูดเหมือนว่าประชาชนเนี่ยขี้เกียจ นะครับ พอขี้เกียจหน่อยนะครับก็โทษรัฐบาลก็หนีไปทำงานที่ประเทศไทย ทั้งๆที่ประเทศลาวมีงานทำเยอะแยะงานตรงไหนวะ กูไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่างานที่ประชาชนลาวมีและประชาชนขี้เกียจไม่อยากทำมันงานอะไรบ้าง นะครับ จะให้ประชาชนรอแค่ดำนาไปดำไปไปรับจ้างเกี่ยวข้าวไปรับจ้างดำนาปีหนึ่งมันก็มีแค่ครั้งเดียว รับจ้างเกี่ยวข้าวไถนาดำนา ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว แล้วประชาชนต้องกินใช้ทุกวันทุกวันรายได้มันก็ต้องมีทุกวันรายจ่ายมันก็ต้องมีทุกวัน รายเดือนมันก็ต้องได้ทุกวันถูกต้องไหมครับ ไม่ได้ประชาชนขี้เกียจนะมันไม่มีอะไรทำ แล้วเงินเดือนแม่งก็ถูกนะครับ เงินเดือนในลาวอ่ะ สังเกตนะครับคนลาวในสปป.ลาวเนี่ยจำนวนมากนะครับที่ว่างงาน ในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับคนวัยหนุ่มวัยทำงานเนี่ยที่ยังมีแรงทำงานแล้ววัยทำงานจำนวนมาก ไม่ได้ทำงานเลยในแต่ละปีก็มีรอแค่ทำนาอย่างเดียวในแต่ละปี นะครับทำนาปีหนึ่งมันก็มีแค่กี่เดือนครับ สองสาม เดือน นะครับก็จบแล้วอีก สิบเดือนนะครับอีกอีกเก้าเดือนแปดเดือนนะครับก็คือว่างไม่มีรายได้เลยอยู่เฉยๆนะครับ หาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ หากินไปวันๆอันนี้ประชาชนคนในประเทศลาวไม่ได้มีรายได้ประจำเลย นะครับจะไม่ให้ประชาชนไปหาหน่อไม้ไปเก็บหน่อไม้ไปเก็บไส้เดือน คือไปห้ามอย่างนี้มันก็เป็นไปยากนะครับ ประเทศลาวจะทำไงอยู่นะฮะถ้าถ้าถ้าคนลาวไม่หากินเอง รัฐบาลเลี้ยงดูเหรอครับ รัฐบาลชดเชยสิ่งที่ประชาชนว่างงานรัฐบาลมีงบประมาณชดเชยเหรอ นะครับ ทุกวันนี้ขนาดเงินเดือนพนักงานทหารตำรวจเนี่ยอย่างที่ผมเคยย้ำนะครับให้มันได้ทุกเดือนเถอะ นะครับเงินเดือนพนักงานทหารตำรวจให้ได้ทุกเดือนออกทุกเดือนตรงเป๊ะๆๆทำให้มันได้ก่อนเถอะ อย่าว่าแต่งานเลยครับ งานนอกจากไม่มีแล้ว นะครับ คนที่ทำงานยังต้องลุ้น จะถูกไล่ออกตอนไหนจะถูกเลิกจ้างตอนไหน นี่คือความจริงในสปป.ลาวนะ ไม่งั้นพี่น้องคนลาวไม่จำนวนมากไม่หลั่งไหลเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยหรอกครับ มันมีความมั่นคง นะครับทำงานที่ประเทศไทยนะครับ สิ้นเดือนเงินออก ถ้าขี้เกียจลาออกก็กลับบ้าน นะครับงานมีต่อหน้าต่อตาเยอะแยะมากมาย ที่ลาวตื่นเช้ามานะครับ พี่น้องลาวในต่างจังหวัด ครอบครัวหนึ่งมี เจ็ดแปด คน ก็ว่างนะครับว่างงานไม่ทำอะไร แย่งงานกันทำด้วยซ้ำ นะครับค่าจ้างถูกแค่ไหนก็ต้องทำเพราะมันไม่มีทางเลือกอื่นไง นะครับในสปป.ลาวเป็นแบบนี้ อันนี้คือฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามโดยเฉพาะ เอฟ ซี พี่น้องในสปป.ลาวนะครับ อย่าไปถือสารัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวนะ เขาไม่มีอะไรทำ นะครับคิดไม่ออก ปล่อยให้รัฐบาลเจ้าที่รัฐนะครับ ขายทรัพยากรธรรมชาติอย่างเดียว นะครับเหมืองแร่บ่อทอง นะครับ ทรัพย์สมบัติตัดมุงตัดไม้ทุกอย่างรัฐบาลทำมาหมดแล้วไม่มีอะไรจะทำแล้วตอนนี้ นะครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องวิถีคนสองฝั่งโขงขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามจนมี ยอดผู้ ติดตามตอนนี้นะครับครบ หนึ่งแสน Subscriber นะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องฝั่งไทยโดยเฉพาะพี่น้องในฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องลาวนะครับสวัสดีครับ สบายดี